ฝนตก ฝนตกทุกคนฝนตก
ไม่ได้ตกเบาด้วยนะตกหนักด้วยนะเนี่ยเปียกหมดแล้วหนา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 ว
เฮ้ย ลำบาก สบายดีสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสไตล์บ่าวลาว
อุ้ยกินหอยแค่เล็กก็สบายตากฝน
ตายเด้อเนาะ อันนี้สิเลิกงานแล้วทุกคนฝนตก เปียกเบิด เดี๋ยวจะสิให้เบิ่ง เห็นบ่ทุกคนฝนตก เปียกเบิด ตีโซนน่ะคือลูกหมาตกน้ำ
แม่บอกคนอื่นลูกม้าเพิ่นหันลูกยังเด้เนาะ
เออ เออฝนตกอะ สิกลับจั่งใดล่ะบัดนี้ ไป ครับ
ไปลองดู
คนไหน คนไหน
ลูกค้าออกเหรอ ที่ไปบอกเราเปิดประตูไง พี่ปีครับเปิดประตูให้หน่อย
อาบน้ำด้วยเหรอ
ใช่อาบน้ำ
หมาน้อยตกน้ำ
อ๋อบอยพี่ตั้มบอกว่า เก็บไข่ไว้ให้หน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ตั้มจะมาเอาฝนตกเลย
ครับ
ถ้าสิสู้ขนาดนั้นนะเนาะ
ฝนตกทุกคนฝนตก โอ้โหบรรยากาศ
ไม่ได้ตกเบาด้วยนะตกหนักด้วยนะเนี่ยเปียกหมดแล้วหนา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 ว
เฮ้ย ลำบาก ฝนตก ฝนตกทุกคนฝนตก
เฮ้ยน้ำ
โอ้
รอข้ามถนนนะ ยังไงก็โดนน้ำสาดอยู่อย่างนี้แหละ โมโหเลยเรียบร้อย
เดี๋ยวผัวถือ
ไม่ไม่เดี๋ยวไม่ช่วยถือ ไป
ฝนตกเปียกหมดเลย สู้ชีวิตมากเรา
ก็จะปิดน้ำด้วยสิ ลองมาเปียก <laughs> ลงโทษเลย
โอ้ฝนตกเขาบอกขายของกับฝนตก
เธอเธอดูน้ำ หลบสิอย่าไปหามันทำไมเรา
แล้วเรามีคันคันถมอยู่เนาะ
ไม่มันก็ปิดปากอยู่ดีนั่นแหละ
โอ้โหเห็นว่าทุกคนน้ำน้ำท่วม น้ำท่วมทางอีกแล้ว
จบอีกแล้วเหรอ จะไปตามดินดินดีกว่า เออรองเท้าฉัน
อ้าว
ฉัน
นึกว่าคุณใส่อันนั้นมา
ไม่ถืออีแต้มาไงตายแล้วจะไปยังไงแล้วก็ไม่
ขี่หลังไหม
เอา
เดี๋ยวผัวเจีย
เอามันเถอะเปียกก็เปียก
มีตัวใหม่ใส่ไหมล่ะ
ไม่เข้าใจตรงไหนมา เปียกแล้วเปียกก็เปียก นี่มันโตหาสเต็กเลยวะ
เดือนสิบเอ็ดเดือนเนาะ เดือนสิบเอ็ดสิบสองแล้ว ลุยน้ำลงมือ ให้แน่วันนี้น้ำใส่แน่
ทำเป็นซักเครื่องไว้เมื่อคืนนี้มื้อนี้ก็เปียกคือเก้าเขือมา
แม่ ฝนตกทุกคนเลย ยังตกเลยอยู่ ยังบ่หยุดบ่หย่อน ลุยน้ำลุยฝน กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทเนาะบ่แม่นของง่าย ปานนั้นคนทางบ้านบอกว่า ขอพันหนึ่งสองพันปาด
ให้ละวันหนึ่งสองวันยังไงเป็นหมื่น
เฮ็ดงานวันหนึ่ง สามร้อยห้าสิบ สิเอาเนาะเฮาพันหนึ่งสองพันกว่าสิได้เงินพันหนึ่งสองพันเฮ็ดงานสามมื้อสี่มื้อ แม่นบ่ ไป ไปทางนี้เนาะหรือทางนี้ มา หัวถือซอย มันใหญ่ซะเหลือเกิน <coughs> เอ้าหักโจย นี่คือชีวิตจริงไม่ตัดต่อนะครับ ใช้ชีวิตจริงๆเลย เปียกก็ให้เห็นจริงๆ เปียกก็เห็นจริงๆไม่เปียกก็เห็นจริงๆ โอ้เปียกไปแล้วหัวนี่ พอที่ซักผ้าอีกทุกคนฝนตกอะ ถ้าบ่ซักก็บ่มีผ้าเสื้อผ้าใส่มื้ออื่น ก็จะให้ แฟนซัก หรือว่าเมียซักตั้งแต่ สองโตก็พอแหละ โอ้เปียกหมดเลย เนาะ ปวดสิมาหอนเทื่อ ฮักเลย
เอ้า เจ็บปากมันยอมเรา
ไม่ใช่ ไม่ใช่คันจ้องลาวนี่คันจ้องไทย โอ้ยหอดห้องแล้วทุกคนนะ ขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ เปียกเบิดโต
เอา เอาหัวก่อน
ขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วก็ เดี๋ยว อ่ะจบคลิปที่เพียงเท่านี้นะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยเด้อ บ๊ายบาย